อืม อ้อนอะไรยาย อ้อนอะไรยายอืม กินขนมกับยายเหรอ ฮะกินขนมกับยาย ขนมกับยาย รวย
อืมอืม
รวย
อืม
รวยลูกหืม รวย เป็นไร ซึมไม่ได้ออกไปข้างนอก
ยกข้อสิเวที
ไม่เปิดประตูให้รวยเลยเซ็งเลยฮะ รวยเลยเซ็งเลย เซ็งเลยอืม
ยกข้อ เร็ว
ฝนมันตกอ่ะลูกไม่ต้องออกหรอกเนาะ ฝนตกรวยเลยเซ็งเลย ดูทำหน้าเซ็ง ทำหน้าเซ็ง